โชคดียังมีลมหายใจให้มาเจอกันในวันนี้ค่ะ ยืดตัวขึ้น เขมวท้อง สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มไว้ ทำตัวผ่อนคลาย สบายๆ ให้จิตและสติเข้าไปอยู่ภายในด้วยการเกร็งเนื้อเกร็งตัว เขมวท้อง ทำให้ตื่นรู้เบิกบานขึ้นมา จึงจะได้ผลนะคะ ให้จิตและสติเป็นผู้ที่ไปดูไปรู้ไปเห็นสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายขณะที่เราเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานั่นเอง ถ้าทำอย่างนี้นะทำให้เราไม่เสียเวลาไม่เนิ่นช้านะ ปฏิบัติเมื่อไหร่เราก็จะเห็นทุกข์เมื่อนั้น ปฏิบัติเมื่อไหร่เราก็จะเห็นทุกข์เมื่อนั้น เห็นทุกข์เมื่อไหร่ทุกข์ก็จะดับจากตัวเราไปเมื่อนั้น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันก็จะดับไปตามที่เราเห็นนั่นแหละมันอยู่ในลักษณะความร้อน ความอึดอัดขัดเคือง ความไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นเอง นะ เป็นทุกข์ทั้งนั้น เป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้นเลย พระพุทธองค์สอนให้เราคือให้รู้จักทุกข์ ให้เห็นทุกข์ แล้วก็ให้วิธีดับทุกข์ ด้วยการนำจิตและสติเข้าไปอยู่ภายใน พระพุทธองค์จึงสอนให้เรายึดลมหายใจ ถ้ายึดอย่างอื่นมันก็ไม่มั่นคงแน่นอนแต่ยึดลมหายใจนี่มันมีปัจจุบันขณะ ขณะที่เรามีชีวิตนะ ถ้าเรารู้ลมหายใจเท่ากับรู้จักตัวเอง ถ้าเห็นลมหายใจเท่ากับเห็นตัวเอง เห็นลมหายใจเมื่อไหร่จะเห็นกิเลสตนเอง จะเห็นความชั่วความไม่ดีทั้งหลายของเรา เห็นความมีตัวมีตน เห็นสิ่งความโกรธความโลภความหลง เห็นปฏิฆะขัดเคืองกามราคะทั้งหลายเห็นกิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้านั่นเอง เพราะว่าจิตและสติเกาะกับลมหายใจ ลมหายใจพาเข้าไปข้างใน พาเข้าไปในเนื้อในตัวในท้องตั้งแต่กลางกระหม่อมนะ ไปสำรวจไปสังเกตไปดูไปสแกนตามร่างกายหรือพระพุทธองค์นะให้คำศัพท์ว่าวิปัสสนานั่นเองการวิปัสสนาก็คือจิตและสติไปตามดูตามรู้ตามเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะกลางกระหม่อมนะคะ ทั่วใบหน้า ทั่วลำคอ ทั่วไหล่ ทั่วแขนลงไปถึงปลายนิ้วมือ มาสำรวจหน้าอกแผ่นหลังนะคะ หน้าอกส่วนกลางส่วนล่าง แผ่นหลังส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างนะไปสำรวจนะช่วงล่างของลำตัวขาอ่อนนะเคลื่อนลงไปถึงหัวเข่าไปถึงขาท่อนล่างถึงข้อเท้า ฝ่าเท้าหลังเท้าถึงนิ้วเท้าเป็นจุบเลย พอจบรอบหนึ่งแล้วเราก็สำรวจกลับขึ้นมานะคะ ทีละส่วนทีละส่วนทีละฝ่ามือทีละฝ่ามือ สตินั่นเองนะคะ สติและจิตเข้าไปเคลื่อนไหวไปวิปัสสนาอยู่ในร่างกาย อยู่ในกายและจิตอยู่ในรูปและนามอยู่ในขันธ์ห้า จึงจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันมีทั้งสิ่งดีและสิ่งเลว สิ่งดีก็คือความผ่อนคลายสบายๆ ความเบาเนื้อเบาตัว จิตใจเบิกบาน มีความสงบสุข ยิ้มได้เมื่อภัยมา สิ่งเลวร้ายก็คือความอึดอัดขัดเคือง ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ความคลั่นเนื้อคลั่นตัว เป็นโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งเหล่านี้ มันสิ่งที่ทนไม่ได้ มันร้อนเกินไป มันหนาวเกินไป มันอึดอัดขัดเคืองเกินไป มันโยกคลอน มันโคลงเคลงเกินไปนั่นแหละ ก็เกิดจากธาตุดินน้ำลมไฟแปรปรวน เพราะว่าอากาศออกซิเจนไม่พอ พระพุทธองค์จึงให้สูดลมหายใจออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย มากเท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดี รักษาโรคได้อย่างดี เป็นยาพิเศษ เป็นยา มหัศจรรย์เลย ลมหายใจรักษาโรคกายและโรคจิตได้ แน่นอน มีส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดนะคะ ลมหายใจ นะคะ สิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย นั่นแหละพระพุทธองค์จึงประทานนะคะ ลมหายใจให้มาเป็นอานาปานสติ ฝึกเข้าฝึกออก ฝึกสูดลมเข้า ปล่อยลมออก ฝึกสูดลม สูดลม สูดลม กลั้นลมไว้ แล้วก็ค่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยออกอย่างนี้ การสูดลมให้เต็มปอด เต็มเนื้อ เต็มตัว เต็มร่างกาย แล้วกลั้นไว้ อันนั้นเป็นการกระตุ้นจิต กระตุ้นกาย กระตุ้นกิเลสทั้งหลายที่มันห่อหุ้มจิตใจมั่ง ห่อหุ้มร่างกายมั่ง ให้มันสลายมาเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะ เป็นความร้อนขึ้นมา เป็นธาตุน้ำ เป็นเหงื่อ เป็นไคล นะ เป็นธาตุดิน เป็นอุจจาระปัสสาวะ น้ำเลือด น้ำหนอง เป็นมะเร็ง เป็นอะไรออกมาเหล่านี้แหละ ที่เรายิ่งปฏิบัติยิ่งเป็นโรคมากมาย เห็นมะเร็ง เห็นอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในร่างกายเรามานาน ถ้าเราประพฤติปฏิบัติอานาปานสติสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลา โรคทั้งหลายนะคะ ที่มันเกาะเรามาอยู่นานแสนนาน มันจะสลายออกมาเป็นน้ำเป็น ดินน้ำลมไฟออกมาตามร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง มันจึงทำให้เราเห็นความอึดอัดขัดเคืองความทุกข์ นะ ความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ โศกเศร้าเสียใจอะไรขึ้นหลายผุดขึ้นมาเลยนะ ความเศร้าความโกรธความน้อยใจผุดขึ้นมาความผิดหวังผุดขึ้นมานะ อยู่ดีๆมันก็ไม่ได้ผุดนะ เพราะเรามาประ นะทำอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ มันผุดขึ้นมาทุกส่วนของร่างกายเลย นะ ร่างกายมันจึงทำให้เห็นทุกข์นะคะ เห็นทุกข์ พระพุทธองค์จึงเน้นว่าต้องเห็นทุกข์ ถ้าเห็นทุกข์แล้วมันจึงจะเห็นธรรม นะ ฉะนั้นต้องทำให้เห็นทุกข์นะลูก อย่าไปอยากเห็นสุขนะ อย่าไปมองหาสุข ลูกจะเห็นทุกข์นั่นแหละ ทำไปเรื่อยๆ ยิ่งเห็นทุกข์ยิ่งดี ทุกข์จะจากเราไป นั่งตัวตรงตัวตึงตัวเกร็งเขมวท้องไว้ตัวตั้งฉากกับโลก การเขมวท้องคือทำให้ท้องแบนๆนะคะ แฟบท้องนั่นแหละบางคนไม่เข้าใจเขมวให้แม่อธิบาย ก็คือแฟบท้องนั่นแหละนะคะสูดลมขณะที่แฟบท้องเนี่ย แฟบท้องเข้าไปสูดลมสุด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 ลมแล้วก็กลั้นไว้ก่อนกลั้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 นจนทนไม่ไหวก็เป่าออกมาปล่อยออกมานะคะ ปล่อยออกมาเป่าออกมาดันลมออกมาอย่างนี้แหละนะทำอย่างนี้ กิเลสเรานี่ถ้าเราไม่ใช้ลมนะไม่มีสติกับลมนะคะมันออกไม่ได้ นะลูกๆทั้งหลายมาเล่าให้แม่ฟัง ถ่ายไม่ออกนะคะ ถ่ายไม่ออกหลายวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยมันไม่สบายกายไม่สบายใจอธิบายไม่ได้ไปตรวจโรคหมอก็หาไม่เจอหรอกเพราะว่าอุจจาระมันเป็นแห้งติดกระเพาะ ปัสสาวะไปแห้งติดกับลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนะคะ อุจจาระวันแล้ววันแล้วแห้ง เป็นตังเมเลยนะคะเหนียวติดกับผนังกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะอาหาร หลอดนะคะหลอดอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อะไรทั้งนี้จะมีเศษอาหารเศษกากอาหารที่เรากินขึ้นไปที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ย มันไม่ได้เอาออกนั่นนะมันเกาะตามผนังลำไส้นะคะตามผนังลำไส้ผนังต่างๆที่มันผ่าน มันจึงทำให้ป่วยทำให้ร้อนทำให้อึดอัดขัดเคืองกินอะไรกินยาลงไปก็ไม่หายเพราะว่า อุจจาระไป กั้นไว้ไปปิดไว้นะคะปิดผนังลำไส้ทั้งหลาย ผนังกระเพาะผนังตับไตไส้พุงทั้งหลายไม่ให้เสสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปทำให้ป่วย พอมานั่งสูดลมแรงๆเขย่าตัวไปด้วยนะสูดลมเข้าไปเขย่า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  ทั้งสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะลูกมาเล่าให้ฟัง มันรู้สึกว่ามันมีอะไรเนิดไหลลงไปนะคะจากลำไส้ นะจากลำไส้ไหลลงไปทวารหนักอย่างเงี้ยนะมีความรู้สึกมันมีอะไรตุงๆตัวทวารหนัก มันยังแห้งอยู่มันยังออกไม่ได้นะ นะลูกคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องใช้มือล้วงเลยนะ ใช้มือล้วงล้วงเข้าไปทั้งมือเหมือนเขาล้วงช่องคลอดนั่นแหละนะคะเขาล้วงตูดตัวเองเลย ล้วงตูดตัวเองเข้าไปเพื่อที่จะ ไปแกะเอาจะอุจจาระที่ติดผนังนี่เขาเก่งมากเลยนะคะล้วงด้วยตนเองถ้าคนอื่นล้วงก็ยังพอทำเนา นะตนเองล้วงนี่แม่ ยอมรับเลยนะคะยอมรับเลย ความทุกข์ทำให้เขาทำอย่างนี้ได้นะคะล้วงเข้าไปในทวารหนักตนเองนะคะมันเล่าสดๆเลยนะไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าลูกนะลูกทำของแม่นี่แหละ แก้ไขปัญหาด้วยการ มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะคะพาเข้าคอร์สด้วยนะเข้าคอร์สมาแล้ว มันก็ยังมีอาการอยู่เลยต้องมานั่งสูดลมแรงๆนะกลั้นลมไว้ นะเป่าออกปล่อยออกดันออกยังไม่พอนะไม่พอใจนะเขย่าตัวทำเหมือนผีเข้าอย่างนั้นเลยนะ นะทำเหมือนเขย่าตัวจับตัวเขย่านั่นนะเขย่าตัวเองนะคะให้ให้ดิ้นทั้งร่างกายนั่นแหละ มันหลุดออกมานะคะหลุดออกมาอยู่ที่ทวารหนักต้องล้วงออกเห็นไหม เอามือล้วงเข้าไปแกะไปดึงเข้ามาเป็นลำเลยเขาบอกเท่าแขนเลยนะโอ้โห แกะออกมาเนี่ยเป็นผนังเป็นมันติดพังเป็นพังผืด เหมือนจะออกรากอย่างนี้แหละนะคะรากต้นไม้ที่มันเกาะดินเกาะอะไรทั้งหลายเกาะผนังกำแพงน่ะ ไปลอกออกอย่างนั้นนะคะเป็นแผ่นแผ่นแผ่นโอ้โหเก่งมากเลย ตั้งแต่นั้นมาตัวเองก็โล่งโปร่งเบาสบายเลย แต่ก็ยังมีนิสัยการถ่ายไม่ปกติอยู่ดีนะคะต้องให้กินอะไรที่เครื่องดื่มเครื่องชงเครื่องน้ำเนี่ยแนะนำแม่แนะนำไปนะคะ กินอาหารพวกผักผลไม้กิน กินน้ำบ่อยๆนะคะกินน้ำบ่อยๆดีขึ้นนะคะก็ให้ชุด ใช้ชุดดีท็อกนะคะดีท็อก นะตามสูตรของหมอเขียวนะคะใช้ดีท็อกด้วยน้ำ น้ำริดเย็นน้ำธรรมดาน้ำสะอาดก็ได้ดีท็อกด้วย น้ำเปล่านะคะใช้ขวดแขวน สูงกว่าลำตัวซะหน่อยแล้วก็หย่อนลงมานะคะ ใช้สายดีท็อกจุ่ม นะ น้ำมันมะกอกหรือครีมอาบน้ำอะไรก็ได้แล้วก็สอดเข้าไปในทวารแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าไปนะคะจนกว่ามันปวดท้องนี่แหละกี่ขวดก็แล้วแต่ปล่อยน้ำใส่เข้าไปเรื่อยๆ นะเอา นะเอาสายยางน้ำหรือหลอดฝักบัวอะไรมาจุ่มเข้าไปในขวดนะก็ปล่อยให้น้ำไหลนิดๆทีละนิดทีละนิด มันก็จะไหลเข้าไปในกับอะไรนะเข้าไปในทวารหนัก พอมันได้ที่แล้วมันก็จะปวดท้องนั่นแหละมันก็จะถ่ายถ่ายง่ายนะ พอน้ำไปลืดไปหล่อลื่นนะคะไปละลายอะไรที่มันเกาะผนังตึกออกมาเลยนะคะ แล้วก็เลยได้ทำทุกวันนะคะบอกว่าทำทุกวันวันไหนไม่ถ่ายก็ทำนะสุขภาพดีขึ้นหน้าสีชมพูเลยตอนนี้ สุขภาพดีนะ สูดลมไปด้วยนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปด้วยอย่าทิ้งอานาปานสติอย่าทิ้งนะ เพราะว่าของอย่างนี้มันมันมีประโยชน์ทั้งลมหายใจทั้งการดื่มน้ำทั้งการรับประทานผักผลไม้ นะกินอาหารให้มันถูกหมู่ถูกส่วนด้วย อาหารที่มันเป็น เนื้อสัตว์อะไรที่มันของเน่าของเหม็นอะไรไม่ต้องไปกินของหมักของดอง นะกินของที่รสไม่จัดนะคะอย่าไปกินของรสจัดเค็มจัดเผ็ดจัด หวานจัดเนี่ยอันตรายมากนะ ทำให้ร่างกายเราไม่สมดุลนี่แหละ ฉะนั้นพอเรามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจะเกิดสติปัญญาขึ้นนั่นเองแก้ปัญหาให้ตนเองนะ เราทุกข์ทรมานขนาดขี้ไม่ออกนะเอามือล้วงเข้าไปเนี่ยเกิดปัญญาจริงๆนะ ถ้าไม่เอามือล้วงมันไม่ออกนะนึกเห็นภาพเลยว่ามันแกะมันเกาะผนัง ลำไส้ใหญ่ว่างี้นะ นะพอเอามือล้วงเข้าไปเนี่ยเอาแค่นิ้วสองนิ้วมันไม่ไม่ได้ไม่เรื่องเลยว่าอย่างนี้นะไม่ถนัดล้วงเข้าไปทั้งมือเลยนะเหมือนกับหมอที่ทำ ช่อง อะไรนะเขาเรียกว่าทำ ทำคลอดน่ะนะ พยาบาลหรือหมอที่ทำคลอดคนคนท้องน่ะเอามือล้วงเข้าไปดึงลูกออกมาอย่างนั้นน่ะนะอันนี้ก็ไปดึงขี้ออกมาเลย <laughs> แก้ปัญหาได้เลยหลุดพ้นจากทุกข์เลยทีนี้ ตั้งแต่นั้นมาก็สุขภาพดีนะคะสุขภาพดีหน้าตาสีชมพูเลย นะผิวพรรณอะไรก็ดีขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมา เนี่ยเนี่ยลูกๆทั้งหลายเอาเป็นอุทาหรณ์ได้นะคะเคสนี้ เคสนี้ลูกคนไหนที่เป็นอยู่ที่ป่วยอยู่หาสาเหตุไม่เจอเนี่ยกินแต่ยาแต่ไม่หายเนี่ย มันอาจจะมีสาเหตุที่ว่าถ่ายไม่ออกนี่แหละการถ่ายต้องถ่ายทุกวันนะลูกทั้งหลาย เรากินวันละต้องสองสามมื้อเนี่ยบางคน นะกินตั้งสองสามมื้อบางคนก็กินสองมื้อบางคนก็กินมื้อเดียวอย่างเงี้ย ขอให้กินน้ำดื่มน้ำตามไปเยอะๆแล้วก็ถ่ายทุกวันถ่ายไม่ออกต้องใช้ชุดนะคะชุดดีท็อก เป็นขวดน้ำและมีสายสลิงหย่อนลงมานั่นแหละเอาแขวนไว้ให้เหนือสูงกว่าเรา สูงกว่าเราแล้วก็หย่อนลงมาสายนะคะเอามาจุ่มครีมอาบน้ำเลย อันออยอะไรก็ได้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปใต้ในทวาร ปล่อยให้น้ำเข้าไปน้ำก็ปล่อยเข้าขวดนะคะอยู่ตลอดเวลา นะนี่แหละ มันช่วยได้นะเอาจนมันหายปวดท้องนั่นแหละหายอึดอัดนั่นแหละไม่ต้องไปนับว่ากี่ขวดกี่ขวด ใช้ความรู้สึกนะการรักษาตัวเองนี่ใช้ความรู้สึก นะจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ รู้ความสบายร่างกายว่าอย่ากินมากเกินไปอย่านอนมากเกินไปอย่ากินของรสจัดรสเค็มจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดมันอันตรายนะคะ นี่แหละอาหารทุกชนิดมีประโยชน์และก็มีโทษด้วยถ้าเราทานไม่ถูกส่วน นี่นะ ฉะนั้นอานาปานสติลมหายใจนี่แหละทำให้เกิดสติปัญญาญาณเวลาป่วยขึ้นมามันจะนึกได้มันจะ สติปัญญามันจะผุดขึ้นมานะว่าต้องต้องแก้ไขอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าไปหาหมอหมอต้องผ่าตัดลำไส้เอาลำไส้ออกมาต่อมาเลย แต่เขาสู้ล้วงสู้เข้าไปดีกว่าโอ้ยเนี่ยขอให้ ที่แม่นำมาแชร์วันนี้ขอให้เป็นอานิสงส์นะทานบารมีธรรมทานให้เขา ได้ปลดล็อกกรรมปลดล็อกเวรนะคะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เกิดสติปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมเข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานจิตเกษมด้วย อันนี้นะเพราะว่าแม่นำมาเป็นธรรมทานให้ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นธรรมทานอย่างยิ่งเลยคนที่เคยเป็นหรือเป็นอยู่อาจจะมีทางหาทางออกได้ นึกได้นะคะ เอานำมาเป็นนะวิธีปฏิบัติแก้ไขปัญหาให้เราได้ สำคัญลูกกินอะไรเข้าไปต้องถ่ายออกมานะคะ อย่าไปกักไว้สองวันสามวันไม่มีทางสุขภาพลูกจะแย่ นะสุขภาพลูกจะแย่คนที่มีสิวมีฝ้าเต็มหน้าเนี่ยที่เลยวัย เลยวัยวัยรุ่นไปแล้วเนี่ยนะเป็นวัยสาวเป็นวัยกลางคนเป็นวัยแก่ชราอะไรก็แล้วแต่ยังมีสิวอยู่เนี่ย สิวประดับหน้าเต็มหน้าหน้ามีแต่ร่องรอยบีบสิวเนี่ย อันนี้เพราะว่าลำไส้ใหญ่สกปรกนะแม่บอกเลย ถ้าลำไส้ใหญ่ไม่สกปรกหน้าตามันจะผ่องใสนะคะหน้าตาจะดูสะอาดสะอ้าน หน้าตาบ่งบอกถึงลำไส้ใหญ่รู้ไหม ลูกทั้งหลายอันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าหมอเขาพูดยังไงแต่แม่พูดด้วยตนเอง แม่เห็นนะคะเห็นประสบการณ์ที่ลูกๆนำมาแชร์นำอะไรพอถ่ายเป็นประจำทุกครั้งทุกทีเนี่ยหน้าตามันจะผ่องใสขึ้นสีชมพูขึ้นนั่นเอง แม่ก็ไม่เคยท้องผูกนะไม่เคยให้ท้องผูกด้วย นะมันต้องมีเทคนิคสิการดื่มน้ำการกินอาหารอะไรมันช่วยได้การเคลื่อนไหวเขมวท้องนะคะการเขมวท้องสูดลมกลั้นลมเป่าลงออกมาดันลมนะปล่อยลมนี่แหละ มันไปดันอะไรที่มันของเสียที่อยู่ในกระเพาะนะ นะของเสียที่อยู่ในกระเพาะจะเป็นเศษอาหารกากอาหารอะไรทั้งหลายที่เรากินเกินไปนั่นน่ะ มันจะออกมาเลยนะ ลมหายใจเป็นพลังงานปรมาณูมันจึงช่วยตรงนี้ได้รักษาโรคได้แน่นอนลมหายใจ นะใครที่มีสติปัญญาตรงนี้เขาเรียกว่าผู้เป็นผู้มีมงคลชีวิตนะ เป็นผู้โชคดีธรรมะจัดสรรแล้วนั่นเองค่ะ